เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของเราที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนกลายมาเป็นที่จับตามองกันบ้าง นั่นก็คือทางฮาวิเอนเลียตหลังจากเมื่อคืนนี้เขาก็กลับมาระเบิดฟอร์มเทพได้อีกครั้งด้วยการทำไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ดลบันดาลชัยช่วยให้ทีมของเราถล่มเอาชนะทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้แบบขาดลอยถึง สี่ ประตูต่อ สอง โดยเฉพาะลูกยิงปิดกล่องของเขาที่ปั่นโค้งๆเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างงดงามที่สุดเล่นเอาแฟนบอลทั้งสนามต้องลุกขึ้นมาปรบมือให้กับลูกยิงดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดทางดานิเอล สเตอริชอดีตดาวยิงของทีมเราก็ออกมาเปิดใจถึงสิ่งที่เขาได้พูดคุยกับทางเอลเลียตไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหลังจากเขาเป็นคนแนะนำให้ดาวเตะรุ่นน้องรายนี้กล้าที่จะลองเสี่ยงยิงประตูด้วยตัวของเขาเองมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างที่เห็นโดยในการแข่งขันฤดูกาลนี้ตัวของเอลเลียตเองก็ฝากผลงานทำไปแล้ว สี่ ประตูและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก เก้า แอสซิสต์ด้วยกัน ย้อนไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนผมมีโอกาสได้พูดคุยกับฮาร์วีย์ เอลเลียตและผมก็บอกกับเขาว่านายควรจะลองยิงประตูให้มากขึ้นนะสเตอร์ริดจ์ซึ่งปัจจุบันเป็นนักเตะที่ไร้สังกัดกล่าว จากมุมมองของผมแล้วสเตอร์ริดจ์เป็นนักเตะที่มีความสามารถเพียงพอที่จะสามารถทำแบบนั้นได้แต่ในฐานะผู้เล่นที่มีอายุน้อยกว่าบางครั้งเขาอาจจะเกิดความเกรงใจและรู้สึกกดดันว่ามันจำเป็นที่เขาจะต้องผ่านบอลต่อให้กับทางดาร์วินนูนเยสหรือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เพราะสำหรับโลกฟุตบอลในปัจจุบันแล้วคุณต้องการผู้เล่นที่มีความยืดหยุ่นและเอลเลียตเองก็สามารถลงเล่นได้ในริมเส้นทั้งสองฝั่งรวมถึงการขยับลงมายืนในแผงกองกลางด้วยซึ่งนั่นจะช่วยให้เขาได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับทางลิเวอร์พูล ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางฮาร์วีย์เอลเลียตกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นของเขาอีกด้วยเช่นเดียวกันแต่เป็นมุมมองจากทางเยอร์เกนคล็อปป์กันบ้าง เมื่อตัวของเขาเองก็เป็นอีกคนที่ได้ออกมากล่าวยกย่องผลงานของลูกทีมวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้และยอมรับด้วยความสัตย์จริงเลยว่าบางทีแล้วตัวของเขาเองก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาดที่ให้โอกาสกับทางเอลเลียตลงเล่นน้อยจนเกินไปเพราะจากผลงานในช่วงที่ผ่านมามันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหนุ่มน้อยคนนี้มีของอยู่ในตัวของเขาอย่างเต็มเปี่ยมแค่รอคอยโอกาสจะปลดปล่อยมันออกมาเท่านั้น ผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าผมได้ให้โอกาสกับฮาวิเอลเลียตในการลงสนามมากเพียงพอแล้วหรือไม่อย่างไรกัน คล็อปป์กล่าว แต่นั่นมันคือการตัดสินใจของผมมันขึ้นอยู่กับตัวของผมเพียงแค่คนเดียวทว่ามันก็มีหลายจังหวะของเกมแบบนี้ที่ซึ่งเอลเลียตทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งมากและในอนาคตเขาก็ต้องทำให้ตัวเองมีบทบาทสำคัญเหมือนกับที่เขาแสดงออกมาเมื่อคืนนี้ เอลเลียตคือผู้เล่นที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมและเมื่อคืนนี้เขาก็แสดงมันให้เห็นอีกครั้งด้วยการยิงประตูที่น่าเหลือเชื่อนี่มันคือลูกยิงที่สุดยอดมากๆเลยนะเล่นเอาผมหลงรักมันเลย ต้องบอกเลยว่ามันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจยิงประตูดังกล่าวการจบสกอร์ที่มีความเฉียบคมและความสวยงามของมันด้วยมันมาพร้อมกันครบในทุกๆด้าน ทั้งนี้เมื่อถูกนักข่าวสอบถามต่อไปว่าเมื่อถึงวันที่เขาอำลาสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไปแล้วหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ตัวของคล็อปเองจะยังคงติดตามดูผลงานของลูกศิษย์รายนี้อย่างทางเอลเลียตต่อไปหรือไม่อย่างไรซึ่งเขาก็ได้ตอบประเด็นนี้กลับมาในทันทีเลยว่า แน่นอนที่สุดว่าผมจะคอยติดตามดูฮาวิเอลเลียตต่อไปนะและผมก็รู้สึกมีความสุขกับพัฒนาการของเขาด้วย มาฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปถึงลูกทีมของเขากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาเองกันบ้างดีกว่าหลังจากเจ้าตัวได้ออกมากล่าวคำซึ้งๆต่อแฟนบอลของเราโดยหวังว่าการคุมทีมในนัดสุดท้ายของเขาในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้นมันจะมีฝนตกครั้งใหญ่ลงมาเพื่อชะล้างน้ำตาของเขาและไม่ให้ใครมองเห็นได้ว่าเขากำลังร้องไห้อยู่กับการที่จะต้องอำลาสโมสรไป ผมไม่สามารถที่จะเสแสร้งได้นะเพราะมันจะกลายมาเป็นการโกหกหากบอกว่าวันนี้คือเกมที่ผมมีอารมณ์ร่วมในระดับสูงที่สุดแล้วเพราะผมรู้ว่ามันยังไม่ใช่เกมสุดท้ายสำหรับการลงเล่นในบ้านของเราที่ยังคงเหลืออยู่อีกหนึ่งนัดคล็อปกล่าว ผมรู้ว่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์จะเป็นคู่แข่งที่ยากในเกมวันนั้นแต่มันยังเหลือเวลาอีกถึงสองสัปดาห์กว่าจะไปถึงเกมดังกล่าวดังนั้นในช่วงเวลานี้มันจึงยังไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาเป็นกังวล บางทีเราอาจจะโชคดีและวันนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักพวกเราจะได้ไม่ต้องออกมาข้างนอกหลังจากจบเกมเราพวกคุณก็จะได้ไม่ต้องเห็นน้ำตาของผม การเล่นฟุตบอลของเราไม่ได้อยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมมานานหลายสัปดาห์จนผู้คนเริ่มพูดกันว่าผมดูเหนื่อยล้ามากแต่ความจริงก็คือผมก็แค่แก่เท่านั้นแหละผมยังคงทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปจนกระทั่งวันสุดท้ายและผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจด้วยว่าหากไม่ตัดสินใจอำลาทีมในตอนนี้ฤดูกาลหน้าทีมก็อาจจะเจอกับเรื่องที่ยากลำบากมากกว่านี้ ผู้จัดการทีมจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานอย่างเต็มที่เพื่อการตัดสินใจครั้งใหญ่ในช่วงปรีซีซั่นซึ่งมันถือเป็นเรื่องที่มากเกินไปสำหรับผม คุณต้องทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดทั้งสัปดาห์ผมทำแบบนั้นมาเป็นเวลานานและผมก็รู้สึกว่าผมไม่สามารถที่จะทำมันต่อได้ในระดับที่เหมาะสมกับสโมสรอย่างลิเวอร์พูล ไม่ว่าผู้จัดการทีมคนต่อไปจะชอบหรือไม่ผมไม่สนใจผมจะกลับมาดูการแข่งขันของเราแน่ผมไม่มีเวลากลับไปชมทางดอร์ทมุนด์เพราะผมติดงานคุมทีมลิเวอร์พูลแต่คราวนี้ผมจะกลับมาชมเกมที่แอนฟิลด์ หลังจากฟังคำให้สัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูทางฝั่งของทางอาร์เนอร์สล็อตว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราที่จะเข้ามารับไม้ต่อหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้กันบ้าง เมื่อเขาบรรลุข้อตกลงกับทางลิเวอร์พูลได้หมดแล้วได้เหลือเพียงขั้นตอนของรอการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการในช่วงเวลาที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามตัวของสล็อตเองก็ได้ออกมาบอกเลยว่าเขาอยากจะมีโอกาสได้เข้าไปขอคำปรึกษาจากตัวของคล็อปถึงแนวทางการทำทีมลิเวอร์พูลต่อไปในอนาคตและรวมถึงสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยนะที่คุณจะติดต่อกับโค้ชคนปัจจุบันของพวกเขาหากคุณย้ายไปอยู่กับสโมสรใหม่สล็อตกล่าว แล้วเยอร์เก้นคล็อปเองก็ออกมาบอกอีกด้วยว่าตัวของเขายินดีที่จะให้คำปรึกษาหากมีการติดต่อเข้ามาสมัยที่ผมเข้าไปคุมทีมเฟเยนูร์ดเป็นครั้งแรกผมเองก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะผมไปขอคำปรึกษาจากโค้ชคนเก่าดังนั้นนี่มันถือเป็นเรื่องปกติ ความรู้ทั้งหมดที่บุคคลได้รับจากการทำงานที่สโมสรมายาวนานหลายปีหรืออย่างในเคสของทางเยอร์เก้นคล็อปที่ยาวนานถึงเก้าปีมันถือเป็นสมบัติที่ล้ำค่าอย่างยิ่ง แต่นอกเหนือจากนั้นผมเองยังรู้จักทางเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเขาเป็นการส่วนตัวด้วยเราถือว่ารู้จักกันค่อนข้างจะดีเลยล่ะดังนั้นหากมันมีการยืนยันอย่างเป็นทางการออกมาแล้วมันก็คงจะแปลกมากหากผมไม่โทรศัพท์ไปหาเขา ทั้งนี้สล็อตไม่ได้มีโอกาสชมเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มเอาชนะสเปอร์มาได้ สี่ ประตูต่อ สอง เมื่อคืนนี้เพราะเขาต้องโฟกัสกับการช่วยให้เฟเยนูร์ดถล่มเอาชนะทาง พี อี ซี โฟร์ มาได้ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ ผมดูเกมได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีนะแล้วเราก็ต้องลงสนามสล็อตกล่าวต่อ มันไม่มีการถ่ายทอดสดด้วยที่นี่นั่นเลยเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงไม่ได้ดูเกมของทางลิเวอร์พูลมากนะ ผมได้ดูไปแค่ประตูแรกซึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนั่นเป็นชัยชนะที่ดีสำหรับพวกเขาหากได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าผมจะไปที่นั่นและผมก็จะไม่ดูแค่เกมนี้หรอกนะแต่ผมจะดูอีกหลายๆเกมด้วย ไปกันต่อเลยกับประเด็นข่าวใหญ่ที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวของสื่อทุกสำนักในช่วงเช้าวันนี้เลยก็ว่าได้กับเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัย เมื่อเขาตกเป็นข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากผ่านมาสองปีแล้วนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากชางเหี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าได้สนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์ แต่เจ้าตัวกลับยังระเบิดฟอร์มเทพออกมาไม่ได้โดยเฉพาะการขาดความเฉียบขาดในการทำประตูจนถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้งซึ่งล่าสุดมันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเมื่อตัวของนูนเยสเองอยู่ดีๆก็ไปลบภาพของเขาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสโมสรออกจากอินสตาแกรมส่วนตัวแบบหายเกลี้ยง มันจะเหลือไว้ก็เพียงแค่รูปของเขากับทีมชาติและครอบครัวส่วนตัวของเขาเท่านั้น นั่นทำให้มันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักว่าเจ้าตัวได้ส่งสัญญาณถึงการย้ายทีมหรือไม่อย่างไรแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการตอบโต้ของเขาหลังจากถูกแฟนบอลเข้าไปลุมบูลลี่ถึงผลงานของเขา อย่างไรก็ตามหากเราไปดูใน Facebook และ X ส่วนตัวของทางนูนเยสก็ยังคงมีรูปที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลอยู่และที่ถูกลบออกไปก็จะมีเฉพาะในส่วนของทาง Instagram เท่านั้น แม้กระนั้นการกระทำดังกล่าวข้างต้นของเขาก็เพียงพอที่จะทำให้ถูกแฟนบอลทั้งหลายเข้าไปลุมด่าหนักกว่าเก่าหลังมองว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและเป็นการไม่ให้เกียรติกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอย่างรุนแรงด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ